สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ เราก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปสู่ถ้ำนาคานะคะ ด้านในนะก่อนที่จะเข้าก็จะเป็นแบบนี้เลย เรียกว่าถ้ำนาคาจำลองนะคะ นี่ก็เป็นด้านในนะคะ หลังจากที่เราเดินเข้ามาเนาะ จุดแรกที่เราเดินเข้ามาจากประตูด้านโน้นนะคะเราก็จะเดินต่อไปนะ เข้าสู่ อีกด้านนี้นะทุกท่าน ด้านนี้ก็จะมีเป็นพระนะฮะ จุดนี้ก็จะมีเหมือนจุดหมุนนะคะนี่หมุนลูกปิงปองนะคะอยู่ด้านใน แล้วก็มีจับเลขนะคะที่อยู่ด้านในด้วย นี่จับปิงปองเนาะ มีทั้งอันเล็กนะคะ แล้วก็อันใหญ่ เดี๋ยวรอ เมื่อกี้ก็ได้หมุนไปนะได้มา2ลูก นี่ทุกท่าน ลูกนี้ไม่มีเบอร์นะนี่ลูกนี้ไม่มีเบอร์เลย หมุนให้ FC ดูสีขาวนี้ไม่มีเบอร์นะคะ ว่าลูกนี้ได้65มา หรืออาจจะกลับหัวก็ได้นะคะเป็น59เนาะ นี่ เดี๋ยวจะมาลองหมุนอันเล็กดูนะคะ ออกมาหลายลูกเลย อันเล็กนี้ไม่มีนะคะ จากที่เราไปหมุนลูกปิงปองนะเราก็จะเดินเนาะ ตาม ทางนะคะ นี่ก็จะมีรอย เป็นรอยพระบาทนะคะ ขนลุกมากเลยนะคะที่เข้ามาด้านในเนาะ เข้ามาคนเดียวด้วยนะคะทุกท่าน ขนลุกเลย ตอนนี้เราก็ออกมาทะลุอีกประตูอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ ขนลุกมากเลยนะทุกท่านที่เข้าไปด้านในเนาะ ออกมาก็จะเป็นบรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะ อันนี้ก็จะเป็น บ้านไม้ มีบ้านไม้ให้นั่งด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครเลยนะ มีแต่หนูคนเดียวนะคะ เย็นมากนะ บรรยากาศเย็นดีนะ พา FC เดินชมนะคะ บรรยากาศ โอ้ในน้ำตรงนี้มีปลาด้วย ตอนนี้เราก็ทะลุมาข้างหลังสำนักเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่หลังสำนักเนาะ จะมีอะไรนั้น มาดูกันนะฮะ ในน้ำตรงนี้มีปลา โอ้มีปลานิลนะฮะ ปลานิล ข้างหลังสำนักก็จะมี น้ำตกนะ แล้วก็มีรูปปั้นนะคะ พ่อปู่แม่ย่าเนาะ บรรยากาศร่มรื่นเย็นดี เข้าไปข้างในเมื่อกี้ก็ขนลุกนะคะ รู้สึกว่าโห พูดไม่ออกเลยนะคะทุกท่าน โอ้ โอ้ บรรยากาศภายในสำนักนะคะ นี่ก็อยู่ข้างหลังสำนักเนาะ ถ้าใครมาก็เดินมา ข้างหลังได้เลยนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ เหมือนอยู่ในโลกหนึ่งในโลกอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ ยิ่งเข้าไปในถ้ำนาคาจะเหมือนมาก เหมือนอยู่คนละโลกเลยนะคะ เหมือนอยู่ในป่าหิมพานต์นะคะ นี่ก็จะมีเหมือน เศียรเนาะเขาเรียกว่าประมาณเศียรพญานาคนะคะ ทุกคน น่าจะเป็นเศียรพญานาคจำลองนะคะ นี่ โอ้โห ขนลุกมากนะ ถ้าใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศจริง ๆนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่นามนนะคะ ตำบลนามนอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ ตั้งมาที่คำว่านามนก่อนนะคะ ถ้ามาถึงนามนอำเภอนามนนะ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะเจอป้ายเนาะ แล้วก็ค่อยตามป้ายมา เพราะว่าถ้าตั้งมา สำนัก อาจารย์น็อตเลยอ่ะ เขาจะพาอ้อมนะคะ GPS จะพาอ้อม บางคนก็หลงเป็น10-20 กิโลเลยนะคะ ก็ตั้งมาได้เลย นามนตำบลนามนอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ สำนักก็จะเปิดตั้งแต่9โมงนะคะ ทุกท่าน นี่ ดูบรรยากาศ มาสัมผัสบรรยากาศนะคะ มาขอโชคขอลาภขอพรนะคะ หรือว่าจะมาบนนะคะ อยากจะมาบนบานศาลกล่าวเนาะขอพรกับองค์ปู่องค์ย่านะคะ ก็สามารถเชิญมาได้เลยนะคะ ไม่ร้อนเลยนะคะข้างนอกอะร้อนแต่ว่าเข้ามาข้างในจะเย็นมากนะคะ บรรยากาศจะร่มรื่นเย็นนะคะ อ่ะเมื่อกี้ก็พาเข้าไปด้านหลังเนาะจะเป็นสวน นี่แล้วก็จะมีป้ายติดนะ ห้ามขีดเขียนรูปปั้นนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีลูกศิษย์นะคะ ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ ทั้งวันตลอดทั้งวันจะมีคนเข้ามาเนาะ ไม่ขาดสายเลยนะคะทุกท่าน มีกระรอกขาวด้วย นี่ทุกคนดู มีกระรอกโอ้เจอกระรอกขาวทุกท่าน อยู่ในสำนักอาจารย์น็อตนะคะ เขาได้กล้วยนะคะ หนูกำลังกินกล้วยเลย นี่โอ้ทำไม นี่ทุกคน เจอกระรอกขาวนะ เดินไปเดินมา อ่ะโอเคค่ะทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ